สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของ Thermodynamics นะครับ Thermodynamics ก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ ซึ่ง ในทางภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอุณหพลศาสตร์นะครับ ถ้าผมเรียกไม่ผิด วิชานี้ก็เป็นวิชาที่ผมรู้สึกว่า คนเขาเข้าใจกันเยอะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างง่ายแล้วมันก็เห็นภาพ ในชีวิตประจำวันได้แล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับก่อนที่เราจะรู้จักในเรื่องของความร้อนเนี่ย เราต้องรู้จักในส่วนของสสารและอุณหภูมิเขาก่อน คราวนี้นะครับสสารคืออะไรนะครับ สสารเนี่ยถ้าเราจะเรียนตอนม.ปลายนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 3 สถานะเนาะถ้าคนเข้าใจแบบ ส่วนใหญ่ละกัน จริงๆมันมีอีกสถานะหนึ่งนะครับ เราต้องบอกว่ามี 4 สถานะ มันก็คือของแข็งของเหลว แก๊สและอีกอันนึงก็คือพลาสมานะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้รู้จักของแข็งก่อนนะครับ ของแข็งเนี่ยก็คือเป็น สสารที่เรียงตัวกันนะครับ อย่างเป็นระเบียบมีรูปร่างที่แน่นอนนะครับ แล้วก็ รูปเขาเรียกว่าโมเลกุลของเขาถ้ายังรักษาสภาพของแข็งอยู่เนี่ยเขาจะเคลื่อนที่จากเดิมได้ไม่มาก นะครับ อย่างเช่นถ้าเรานึกถึงของแข็งใช่ไหมเราจะนึกถึงไม้นะครับ ไม้เขาก็มีรูปร่างแน่นอน คือมันก็ ภายในโมเลกุลมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ที่เป็นลักษณะ ในส่วนของ ด้านขวามือนี่นะครับ โอเคครับ อันนี้ต่อมานะครับก็คือของเหลวนะครับ ของเหลวเนี่ย ก็คือถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะรู้ว่า ตัวของของเหลวเนี่ยมันมีที่ว่าง ระหว่างโมเลกุลเนี่ยมากขึ้นนะครับ ก็คือสามารถโมเลกุลตรงนี้สามารถเคลื่อนที่ ภายในภาชนะที่เขาบรรจุได้แล้วนะครับ มีรูปร่างที่ ตามภาชนะที่บรรจุแล้วกันนะครับ หลักๆ โอเคนะครับ ต่อมาก็คือแก๊สนะครับ ขอลบพลาสมาก่อนเนาะนะครับ แก๊สเนี่ยครับโมเลกุลเขาจะอยู่ห่างจากของเหลวมากขึ้นไปอีก ก็คือ ไม่มีรูปร่างหรือปริมาตรที่แน่นอนนะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าเราใส่ ภาชนะที่มัน เป็นภาชนะปิดแล้วกันนะครับ ปริมาตรเขาก็จะเท่ากับ ภาชนะปิดใบนั้นนะครับ แก๊สเนาะนะครับ นี่ส่วนโมเลกุลเขาก็จะรูปโมเลกุลเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆในเรื่องนี้นะครับ ที่แบบเราเห็นภาพกันตลอด ก็คือของแข็งก็คือน้ำแข็ง ของเหลวก็คือน้ำแก๊สก็คือไอน้ำนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ใช้บ่อยมาก ในเรื่องของเทอร์โมไดนามิกส์นะครับ ส่วนพลาสมานะครับอันนี้แถมให้แล้วกันพลาสมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแบบดวงอาทิตย์ แสงเหนือแสงใต้ พวกนี้นะครับ จริงๆมันมีเรื่องของประจุเข้ามาด้วยเนาะนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าให้เรารู้เฉยๆแล้วกันว่ามันมีสถานะนี้ด้วย เราอาจจะยังไม่ได้ลงลึกมาก เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น3สถานะ ก็คือมีของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ต่อมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้จักก่อนที่จะคำนวณความร้อนเนี่ยก็คือตัวของอุณหภูมินะครับ คราวนี้อุณหภูมิเนี่ยในความเข้าใจของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ จริงๆอุณหภูมิเนี่ยถ้าตามที่หนังสือหรือหลายๆอย่างเขาเขียนไว้นะครับ อุณหภูมิก็คือ ระดับพลังงานจลน์ภายในสสารนั้นนะครับ เราไฮไลท์ไว้ก่อนเนาะก็คืออุณหภูมิก็คือระดับพลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลภายในสสารนั้นนะครับ คือหมายความว่าพลังงานจลน์คืออะไรนะครับ พลังงานจลน์ก็คือพลังงานในการเคลื่อนที่ คราวนี้ถ้าสมมุติว่ามันมีมวลขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มันเกิดการเคลื่อนที่เนี่ยแปลว่ามีพลังงานจลน์แล้วนะครับ เราดูรูปขวามือนะครับ รูปขวามือเนี่ย มันเป็นโมเลกุลเนาะนะครับ โมเลกุลเนี่ยถ้าเกิดเขาเกิดการเคลื่อนที่ปุ๊บเนี่ย เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาลักษณะแบบนี้นะครับ เนาะพอเกิดการเคลื่อนที่ปุ๊บ ก็จะทำให้เกิดพลังงานจลน์นะครับ ถ้าเกิดพลังงานจลน์มากนะครับ เราก็อาจจะบอกได้ว่าอุณหภูมิเขาสูงมาก พออุณหภูมิสูงมากก็หมายความว่าไง หมายความว่า ตัวของ อุณหภูมิเขาเองเนี่ย ตัวของสสารนั่นเองเนี่ย จะมีความร้อน ที่สูงขึ้นนะครับ มีระดับอุณหภูมิที่สูงขึ้นแล้วกัน ก็รู้สึกว่าร้อนนะถ้าเราพูดภาษาชาวบ้านนะครับ แต่คราวนี้ ถ้ากรณีที่มันเคลื่อนที่ช้าล่ะนะครับ เคลื่อนที่ช้ามากเลย เคลื่อนที่ช้ามาก เราก็บอกว่าระดับพลังงานจลน์ อาจจะต่ำเนาะนะครับ ก็หมายถึงว่าอุณหภูมิเขาจะต่ำด้วย ก็คือสสารนั้นอาจจะมีความเย็นนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เพราะงั้นตัวอุณหภูมิเนี่ยก็คือตัววัดเขาเรียกว่า อาจจะใช้คำว่าระดับความร้อนละกัน ก็คือไม่จะเกิดในสถานะของแข็งของเหลวหรือแก๊สก็ได้นะครับ ถ้าอุณหภูมิเท่ากันก็คือหมายความว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยเขาเท่ากันนะครับ คราวนี้เราต้องมาคำนวณในส่วนของอุณหภูมินะครับ ก่อนที่จะไปใช้ในเรื่อง ความร้อนเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นรูปนะครับว่า พวก โมเลกุลต่างๆเนี่ยเขาเคลื่อนที่ พอเคลื่อนที่ก็เกิดอะไรนะครับ ก็เกิดพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์ก็คือ พลังงานในการเคลื่อนที่นะครับนี่เห็นไหมก็จะเคลื่อนที่นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราสังเกตนิดหน่อยเนี่ย เราจะรู้ว่าไอ้ของแข็งตรงนี้นะครับ มันเคลื่อนที่ใช่ไหม คราวนี้คำถามคือมันจะเคลื่อนที่เหมือนแก๊สกับลิควิดได้ไหม คำตอบก็คือ มันอาจจะเคลื่อนที่แบบ เป็นลักษณะที่แบบไปซ้ายไปขวาแบบนี้ไม่ได้ เอาแล้วถ้าอุณหภูมิมันเพิ่มมันเป็นไงนะครับ ก็คือถ้าตัวของอุณหภูมิเขาเพิ่มเนี่ย ก็คือหมายความว่า โมเลกุลของของแข็งเนี่ยจะเกิดการสั่นนะครับ สั่นทีละเล็กทีละน้อยสั่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะเชฟหรือว่า ฟอร์มเขาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ รูปร่างเขาเป็นแบบนี้ เพราะความร้อนปุ๊บเขาก็ไอ้พวกโมเลกุลสีส้มๆแดงๆเนี่ยเขาจะสั่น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  ถ้าสั่นถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ้โมเลกุลพวกนี้อย่างเช่นอันนี้เรายกตัวอย่างเป็นน้ำแข็งเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเราให้ความร้อนกับน้ำแข็งแล้วโมเลกุลภายในของแข็งตรงนี้มันสั่นสั่นจนถึงจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นน้ำก็คือน้ำแข็งก็กลายเป็นน้ำโมเลกุลเขาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปด้านล่างนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่าของแข็งเนี่ย มันไม่ได้เคลื่อนที่เหมือนของเหลว หรือว่าแก๊สแล้วกันนะครับแต่มันจะสามารถสั่นในตัวมันเองได้นี่ท่านนี้เขียนไว้ให้แล้วนะครับ โอเคนะครับก็คือหลักๆใช้อยู่3สถานะนะครับอ่ะโอเค หน้านี้น่าจะเคลียร์กันนะครับคราวนี้เรามาในส่วนของตัวอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิในเรื่องที่เราใช้เนี่ย เราจะใช้อยู่ประมาณ3หน่วยหลักๆเรียกว่าจริงๆก็ใช้ประมาณ2หน่วยเลยแล้วกัน คือ ถ้าบ่อยๆสุดก็คือจะเป็นเนี่ยที่เราเข้าใจกันก็คือองศาเซลเซียสนะครับ อันนี้รู้จักกันทุกคนเนาะนะครับต่อมาก็จะเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น เคลวินนะครับ เนี่ยนี่คือเป็น3ตัวที่เราจะใช้นะครับคือใช้บ่อยมากแต่ถ้าถามว่า อันไหนใช้บ่อยสุดใช่ไหมก็เป็น1เลยเซลเซียสอันดับ2ลงมาก็คือเคลวินอันดับ3คือฟาเรนไฮต์ พี่บอกแล้วกันในเรื่องของความร้อนนะเอาเฉพาะการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิลักษณะนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงความร้อนต้องใช้ความร้อนเท่าไหร่เนี่ยในเรื่องความร้อนแล้วกันอ่ะ อันนี้ยังไม่รวมเรื่องแก๊สนะในเรื่องความร้อนเนี่ยจะส่วนใหญ่จะใช้เซลเซียสหมดอะนะครับ เรียกว่า 90% น่ะใช้ตัวของเซลเซียสหมดเลยแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ใช้เซลเซียสหมดเลย อ่ะก็จะมี2ตัวนี้หลงเหลือมาบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรู้ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูที่ สมการนะครับ คราวนี้สมการในตัว C ก็คือองศาเซลเซียสนะอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสมการนะครับเป็นองศาเซลเซียส เป็นฟาเรนไฮต์นะครับแล้วก็เป็นเคลวินแบบนี้นะครับ คือเขาบอกว่า เซลเซียสส่วน5เนี่ยเท่ากับฟาเรนไฮต์ลบ32ส่วน9เท่ากับ K ลบ273ส่วน5คือเท่ากับเคลวินลบ273ส่วน5คราวนี้ ถ้าใครที่แบบว่า เขาเรียกว่าอาจจะสับสนเนาะสับสนในเรื่องการใช้สมการนิดนึงนะครับ คราวนี้วิธีการใช้สมการเนี่ยมันจะง่ายมากเลยเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า คือถ้าใครเข้าใจมันก็จะเข้าใจเลยนะครับถ้าใครไม่เข้าใจมันก็จะแบบงงมากเลยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับข้อแรกคือเขาบอกว่าจงเปลี่ยนอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับให้เป็น ฟาเรนไฮต์นะครับวิธีการทำอย่างแรกนะถ้าใครที่ไม่รู้จริงๆนะครับก็คือเราก็ยกสมการมาก่อน c ส่วน5แล้วนะครับเท่ากับ f ลบ32ส่วน9นะครับ เท่ากับ k ลบ273ส่วน5 คราวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือเซลเซียสใช่ไหมอันนี้คือฟาเรนไฮต์นะครับ คราวนี้โจทย์ เขาต้องการแค่เซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ คือคำถามคือเคลวินเนี่ยเกี่ยวไหมนะครับ คือเคลวินมันไม่ได้อยู่ในการคำนวณที่เราต้องการใช่ไหมเราก็ฆ่าไปก่อน เพราะงั้นเราก็จะใช้แค่2ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้พี่ขอลบนะครับลบมันก็จะเป็น c ส่วน5เท่ากับ f ลบ32ส่วน9นะครับ คราวนี้วิธีการทำยังไงนะครับ คือเขาต้องการในหน่วยฟาเรนไฮต์แปลว่าคำตอบต้องเป็นฟาเรนไฮต์แล้ว แต่เขาให้อุณหภูมิตั้งต้นมาเป็นอุณหภูมิมันเป็น25องศาเซลเซียสใช่ปะ หนูก็เอา25เนี่ยไปแทนในองศาเซลเซียสตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น25ส่วน5เนาะนะครับ เท่ากับ f ลบ32ส่วน9อย่างนี้นะครับ คราวนี้หนูจะเห็นว่า5มันตัดกับ25ได้ใช่ไหม มันก็จะเหลือเท่าไหร่เหลือ5เนาะนะครับนี่ เว้นไว้นะครับก็เป็น5เท่ากับเท่าไหร่5เท่ากับ f ลบ32ส่วน9ใช่ไหม แบบนี้เนาะนะครับ9คราวนี้หนูก็ย้าย9ขึ้นไปคูณนะครับ9 5ก็เป็น45นะครับ45เท่ากับ f ลบ32นะครับ ถูกต้องไหม ขอต้องอ่านอะไรไม่ออกต้องขออภัยด้วยนะครับคราวนี้หนูย้าย32ไปนะครับมันเป็นลบอยู่ก็เป็น45บวก32นะครับก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย6 7 8เนาะ5 6 7นะครับก็เป็น77นะครับองศาฟาเรนไฮต์นะครับ คำตอบก็ตอบเท่านี้นะครับบวกถูกไหมเนี่ยถูกนะครับ77นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเดือดที่อุณหภูมิ100องศาเซลเซียส มีค่าเท่าไหร่ในหน่วยเคลวินนะครับคราวนี้ เรายังไม่คล่องใช่ไหมเราก็เขียนสมการก่อนนะครับ c ส่วน5เนาะนะครับ เท่ากับ f ลบ32ส่วน9นะครับ เท่ากับ k ลบ273ส่วน5ใช่ไหม แบบนี้นะครับ คราวนี้หนูดูว่าเราใช้สมการอะไรนะครับ คือเขาต้องการองศาเซลเซียสนะครับแปลงให้เป็นอะไรแปลงให้เป็นเคลวินนะครับก็คือตัว k คราวนี้คำถามคือว่าเขาต้องการ C กับ K เนี่ย ฟาเรนไฮต์อยู่ใน สิ่งที่เราต้องการไหม ก็คือคำตอบก็คือ ไม่อยู่นะครับเพราะว่าเราต้องการ C กับ K ไง F มันไม่เกี่ยวอะไรเราก็ลบไปนะครับลบนี่ไป เราก็ใช้แค่นี้นะครับ การสมการก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับคราวนี้ หนูก็ทำไงต่อนะครับอันดับที่2หนูก็แทนค่าเข้าไปนะครับเขากำหนดให้องศาเซลเซียสเนี่ยเท่ากับ100เราก็แทนเข้าไปนะครับก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย100นะครับส่วน5เท่ากับ k ลบ273ส่วน5นะครับ โอเคนะครับอันนี้พี่ทำแบบละเอียดเนาะถ้าใครแบบว่า เรารู้คณิตศาสตร์นิดนึงอ่ะเราจะรู้ว่าไอ้5ด้านล่างเนี่ยมันตัดกันได้นะครับ คราวนี้ถ้าสมมติใครที่ไม่รู้นะครับว่า5ด้านล่างมันตัดกันได้ คืออย่างนี้นะครับ 5ด้านล่างตรงนี้มันหารอยู่เนาะหนูย้ายขึ้นไปคูณนะครับ ย้ายขึ้นไปคูณมันก็จะเป็น5คูณด้วย100ส่วน5นะครับ เท่ากับ k ลบ273นะครับส่วน k ลบ23แบบนี้เนาะพอย้ายขึ้นไปนะครับ5ก็ตัด5นะครับ มันก็ตัดกันได้เลยนะครับ ต่อมาทำไงต่อนะครับ ก็จะเป็น100นะครับ เท่ากับ k ลบ273นะครับ เควินเท่ากับอะไรเนี่ยเควินก็เท่ากับ เป็น100นะครับบวก273นะครับก็เป็นเท่าไหร่นะครับ เควินก็เท่ากับ373เควินนะครับแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับหลักการการที่ทำเนี่ยก็มาจาก อย่างแรกนะครับก็คือหาก่อนครับว่าสมการเนี่ยหรือโจทย์เนี่ยเขาต้องการตัวอะไร ถ้าต้องการแบบ C กับ K เนี่ย หนูก็ตัดฟาเรนไฮต์ทิ้งนะครับมันจะเป็นคู่กันนะครับ พอหนูจับคู่กันได้แล้วนะครับแบบนี้ หนูก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าแบบ100องศาลงไปในสมการ หรือว่าค่าที่โจทย์เขากำหนดให้ลงไปในสมการนะครับ อันนี้คือ step 2นะ step 3ก็คือคำนวณออกมานะครับแล้วเราก็จะได้คำตอบแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรา มี ข้อสอบเก่านะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าตัวอย่างแบบฝึกหัดละกันให้เราทำนะครับมีอยู่ประมาณ3ข้อนะครับคราวนี้เราพอแล้วเราลองทำก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ข้อแรกกันนะครับข้อแรกก็คือเขาต้องการ อุณหภูมิ 95 ฟาเรนไฮต์นะครับมีค่าเท่ากับกี่องศาเซลเซียส ก็คือจากตัว F นะครับมีค่าเท่ากับกี่องศา C นี้นะครับ คราวนี้วิธีการทำนะครับก็ตาม step ที่พี่บอกเลยนะครับอย่างแรกหนูก็ต้องเขียนสมการนะครับ C ส่วน5นะครับ เท่ากับ F ลบ32ส่วน9นะครับ เท่ากับ K ลบ273ส่วน5นะครับแบบนี้ คราวนี้นะครับหนูจะรู้ว่าเขาต้องการตัว F กับ ตัว C เท่านั้นต้องการฟาเรนไฮต์กับเซลเซียสเท่านั้น ตัว K เขาไม่เกี่ยวนะครับเขาไม่ได้ใช้แล้วในสมการนี้นะครับในโจทย์ข้อนี้ หนูก็ลบเลยนะครับ ลบแบบนี้นะครับคราวนี้ c ส่วน5นะครับก็เป็นเท่าไหร่ c ส่วน5ก็ ไม่รู้นะเพราะเขาไม่ได้ค่า c มาเขาให้หานะครับ c ส่วน5ก็ติดไว้นะครับ c ส่วน5เท่ากับ f f คือเท่าไหร่นะครับ f คือ95แล้วโจทย์เขากำหนดให้95 95ลบ32นะครับส่วนอะไรเนี่ยส่วน9นะครับแบบนี้เนาะนะครับ หนูก็คำนวณมานะครับคำนวณมาจริงๆถ้าใครเข้าใจแค่บรรทัดนี้นะครับสองบรรทัดนี้ก็คือเข้าใจฟิสิกส์แล้วนะเพราะว่า หลังจากนี้มันคือคณิตศาสตร์นะครับถ้าสมมติ หนูคำนวณผิดเนี่ยแปลว่าคณิตศาสตร์เราอาจจะไม่ได้เก่งไงแต่ว่าถ้าใครเข้าใจฟิสิกส์เขียนตรงนี้ก็จบแล้วส่วนใหญ่ฟิสิกส์อยู่แค่บรรทัดแรกนะครับC ส่วน5เนาะเฮ้ยเขียนดีC ส่วน5นะครับ ลบกันเป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย95ลบ32เป็น63นะครับ63ส่วน9นะครับ9 5 15 9 6 54 97 63นะครับก็ตัด ได้7แล้วนะครับ เพราะงั้น c ส่วน5นะครับจะเท่ากับ7แบบนี้แล้วนะครับคราวนี้หนูก็ย้าย5ขึ้นไปคูณนะครับ c ส่วน5ก็จะเป็น c เท่ากับ7คูณ5แบบนี้ครับ ตอบก็คือ35องศา <coughs> เซลเซียสนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ตอบเท่านี้นะครับ มีใครถูกไหมนะครับข้อ2นะครับข้อ2คือ IJSO นะครับ IJSO เนี่ยนะครับเป็นข้อสอบเขาเรียกว่าเป็นโอลิมปิกของม.ต้น ก็คือแต่บางข้อแม่งมันก็ยากกว่าเอนทรานยากกว่าม.ปลายอีกนะครับที่เคยทำมา แต่ก็ให้เรารู้ไว้ว่า ถ้าเรามีองค์ความรู้ตรงนี้ในการแปลงอุณหภูมิเนี่ยแปลงไปแปลงมาเนี่ยนะครับ เราก็จะทำข้อสอบพวกนี้ได้นะครับ โอเคนะครับเขาบอกอุณหภูมิลบ40ฟาเรนไฮต์นะครับมีค่าเท่าไหร่ในหน่วยเคลวินใช่ไหม หนูก็ต้องการจากตัว F เป็นตัว K นะครับ ใช่ไหมหนูก็ต้องทำไงก่อนนะครับตั้งสมการก่อนนะครับ c ส่วน5นะครับ เท่ากับ f ลบ32ส่วน9นะครับ เท่ากับ k ลบ273ส่วน5นะครับจริงๆถ้าใครคล่องไม่ต้องมานั่งตั้งแบบพี่ก็ได้นะครับหนูก็เขียนสมการไปเลย น่าจะง่ายกว่านะครับเขาต้องการ f ไป k นะครับแปลว่าตัว c ไม่เกี่ยวใช่ไหม เซลเซียสไม่เกี่ยวนะครับแปลว่าสมการที่เราเหลือก็เหลือแค่นี้ แบบนี้เนาะนะครับ คราวนี้เขาให้อะไรมานะครับเขาให้ฟาเรนไฮต์มานะครับเป็นลบ40ใช่ไหม หนูก็แทนลบ40เข้าไปนะครับลบ40ลบ32นะครับ ส่วน9นะครับ เท่ากับ k ลบ273ส่วนอะไร ส่วน5นะครับ แบบนี้แบบนี้เนาะนะครับ คราวนี้ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ยลบกันนะครับลบ40ลบ32ก็เป็นลบ72นะครับ72หารด้วย9นะครับเท่ากับ k ลบ273ส่วน5 9 9อะไรเลขลบ72นะครับก็98นะครับก็ตัวนี้ต้องใส่ไปลบ8ด้วยนะเพราะเขาติดลบนะครับ ลบ8เท่ากับ k ลบ273ส่วน5นะครับแบบนี้ อันนี้คือทำแบบละเอียดเลยนะครับ คราวนี้หนูต้องทำไงต่อนะครับหนูก็ ย้าย5นะครับ ที่มันหารอยู่เนี่ยเข้าไปคูณนะครับขอย่อนิดนึงนะครับ นี่นะครับเราก็ย้าย5ขึ้นไปคูณใช่ไหม แบบนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่เนี่ย8 5เป็น ลบ40นะครับลบ40นะ เท่ากับ k นะครับลบ273นะครับ ต้องไหม คราวนี้หนูก็ย้ายมา k ย้าย273มาเนาะนะครับ273ก็เป็นบวกนะครับ273ลบด้วย40นะครับ ใช่ไหม มันต้องเป็นลบ40นะครับลบ40บวก273แล้วกันเผื่อใครงง เควินก็เท่ากับเท่าไหร่นะครับเป็น2 3 3นี่นะครับนี่คือคำตอบนะครับ มีใครถูกไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับตอบ2 3 3นะครับ ต่อไปนะครับข้อนี้ก็คือข้อ PAT 3 ตุลา59นะครับน้องๆสมัยใหม่เนี่ยอาจจะงง PAT คืออะไรนะครับ PAT ก็คือ A level นะครับ A level ตุลาปี59นะครับเขาออกเรื่องอุณหภูมิด้วยนะโหถ้าออกมานี่เราทำได้แน่นอนใช่ไหม เพราะมันง่ายนะครับ <laughs> นี่ก็เป็น พี่ก็สอบ PAT 3มาเนี่ยแหละครับ คือไอ้สอบ PAT 3มาเนี่ยมันก็แบบ สมัยเมื่อก่อนน่ะคือตอนเราม.ปลายแม่งยากมากเลยนะ แต่มาตอนนี้มันก็ง่ายนะครับอาจจะตอนนั้นอาจจะฝึกมันไม่พอนะครับ แต่ไม่บอกนะว่าสอบปีอะไรนะครับเดี๋ยวรู้อายุหมดแย่เลย <laughs> พูดเล่นนะครับรู้อายุไม่เป็นไรหรอกนะครับ เขาบอกหากต้องการอบขนมที่อุณหภูมิ250องศาเซลเซียสนะครับ แต่บนเตาอบเนี่ยที่เราจะไปอบเนี่ยมันเป็นหน่วยฟาเรนไฮต์นะครับ เขาถามว่าจะต้องตั้งอุณหภูมิไว้เท่าไหร่เนี่ย เพื่อให้ได้สูตรขนมที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ใช้ความรู้ฟิสิกส์นะครับในการทำขนม ก็เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม C นะครับส่วน5เท่ากับ F ลบ32ส่วน9นะครับแบบนี้ เท่ากับ K ลบ273ส่วน5นะครับ ดูก่อนนะครับเขาต้องการองศาเซลเซียสใช่ไหม ให้เป็นฟาเรนไฮต์นะครับแบบนี้ ผมก็ เควินไม่เกี่ยวไงใช่ปะมี C กับ F หนูก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับลบไปเลย คราวนี้ C ส่วน5เป็นเท่าไหร่นะครับ C ส่วน5ก็เป็น เขาให้ C มาเป็น250เนาะนะครับใช่ไหมตรงนี้นะครับ150นะครับเท่าส่วน5นะครับ เท่ากับ F ลบ32ส่วน9นะครับ โอเคครับ หนูก็250กับ5หนูก็ตัดกันสินะครับเท่าไหร่เนี่ย5ได้250นะครับ5 5 25แล้วนะครับก็เป็นตัดกันมันจะได้50นะครับนี่50เพราะงั้นมันก็เหลือเป็น50นะครับ เท่ากับ F ลบ32ส่วน9นะครับคราวนี้ทำไงต่อนะครับ9นะครับไม่ใช่ G นะ9ย้ายขึ้นไปนะครับก็เป็น50คูณ9นะครับแบบนี้ เท่ากับ F ลบ32นะครับ50คูณ9ก็9 5 45ก็450นะครับ450 F ลบ32นะครับแบบนี้โอเคนะ คราวนี้หนูทำไงต่อนะครับไอ้ตรงนี้มันเป็นลบใช่ปะ เราก็ย้ายมาอีกฝั่งเลยนะครับมันก็เป็นอะไร เป็นบวกนะครับแค่นั้นเองนะครับ สไตล์คนไทยอ่ะสอนง่ายนะครับ ตรงนี้เป็นลบย้ายตรงข้ามก็เป็นบวก450บวก32นะครับ จริงๆพี่ว่าน่าจะเป็นวิธีที่คนไทยเขาคิดเองนะ482นะครับใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะครับน่าจะตอบ482ฟาเรนไฮต์นะครับคำตอบก็คือประมาณนี้นะครับ โอเคครับมีใครถูกหมดไหมครับอันนี้จะถูกกันหมดนะไม่ได้ยากนะครับก็คราวนี้ก็การแปลงอุณหภูมินะครับมันจริงๆอุณหภูมิตัว250เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ482ฟาเรนไฮต์คือการแปลงอุณหภูมิเนี่ยค่ามันไม่ได้ลดหรือมันไม่ได้เพิ่มนะครับ คือมันเป็นแค่ค่าคนละหน่วยกันนะครับ มันอารมณ์เหมือนแบบว่า เงินบาทนะครับ เท่ากับกี่ดอลลาร์ไง คือเราแปลงดอลลาร์มาก็เท่ากับบาทเหมือนเดิม เราในกรณีที่แบบว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันคงที่นะครับ คือมันก็คือแปลงไปแปลงมานะครับเปลี่ยนหน่วยไปเปลี่ยนหน่วยมาแต่ค่ามันเท่ากันนะครับแค่นั้นเอง เรื่องการแปลงอุณหภูมินะครับมันจะใช้เยอะมากนะครับก็คือใช้ เขาเรียกว่าบางทีโจทย์หลังๆอ่ะมันก็จะมา หลอกเรานะครับแบบให้เป็นฟาเรนไฮต์มั่งให้เป็นเคลวินมั่งนะครับก็คือเพิ่มความลำบากให้เราอ่ะในการทำอ่ะ ซึ่งไอ้ข้อสอบพวกนี้พี่เอาไว้ให้ในท้ายๆเล่มนะครับ ถึงตอนนั้นเราต้องแปลงอุณหภูมิคล่องแล้วนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแบบหลอกไปหลอกมา ถ้าสมมติแปลงไม่คล่องอีกแล้วไปทำไปคำนวณเนี้ยครับพอทำไปปุ๊บ โอ้โห บันเทิงเลยครับถ้าใช้คนละหน่วยก็คือผิดแน่นอนนะครับไม่ต้องถามถึงความถูกผิดเลยนะครับส่วนใหญ่ผิด ก็คือขึ้นอยู่ว่าอาจารย์เขาจะให้คะแนนไปแล้วนะครับตอนนั้นน่ะก็อาจจะมีค่า เขาเรียกว่าค่าน้ำหมึกนะครับ คือพวกเราก็ เช็คก่อนนะครับเช็คก่อนเสมอเลยเช็คก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรมาพยายามเขียนเป็นตัวแปรแบบที่พี่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเขียนเป็นตัวแปรไว้มันจะไม่ค่อยผิดนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เรื่องของอุณหภูมิแล้วก็การแปลงเนี่ยขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ